ขอบพระคุณออเดอร์นะคะ งานตัดเย็บในวันนี้คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่ปณิดานะคะ อยู่เขตพญาไทกรุงเทพมหานครค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ สั่งตัดเสื้อนะคะไม่จะเป็นเสื้อผ้าขาวม้านะคะ ทรงปกเทเลอร์สวยไหมคะคุณลูกค้าค่ะ1,390 บาทค่ะ ตัดเป็นนะคะเป็นความยาวแขนอยู่ที่ 17 นิ้ว แขนแขน3ส่วน คุณลูกค้าขาแขน 3 ส่วนความยาวเสื้ออยู่ที่ 21 นิ้วค่ะ รวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าขาทรงปกเทเลอร์เช่นเดียวกันทรงปกเทเลอร์เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาความยาวแขน 3 ส่วนความยาวแขนอยู่ที่ 17 นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ 21 นิ้วนะคะ เลือกใช้นะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนลายขอสีกรมคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย 1,390 บาท รวมไปถึงวันนี้คุณพี่สั่งตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เลือกใช้นะคะ ลายนาคสวยๆคุณลูกค้าคะ1,290 บาท คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยเนาะวันนี้คุณพี่นะคะ เลือกตัดเป็นเอว34 ความยาวสุดผ้าอยู่ที่ 37 นิ้วนะคะ ราคาผืนละ 1,290 บาท คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้า